สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเอ่อคนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้บ้าง ตั้งแต่แบบตัวนิดเดียวตอนเกิดจนกระทั่งแก่เลย อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการเติบโต ความคิดความรู้สึกของเรา วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือจิตวิทยาพัฒนาการ มาดูกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงในตัวเราตลอดชีวิตค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ คือจิตวิทยาพัฒนาการเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือ การศึกษาการเปลี่ยนแปลงของคนเราเนี่ยแหละครับ แบบเป็นระบบเลยนะ ตั้งแต่ปฏิสนธิในท้องแม่ ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลย มันครอบคลุมหมด ทั้งเรื่องร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ แล้วก็สังคม วันนี้เราก็จะมาปูพื้นฐานกันง่าย ๆ ครับ ให้เห็นภาพรวม เผื่อใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้เท่าไหร่
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่นกันเลยดีกว่า คำถามแรกที่แบบคลาสสิกมาก ๆ เลยนะคะ คือ อะไรที่ทำให้เราเป็นเรา มันเป็นเรื่องของธรรมชาติหรือ nature ที่เราเกิดมาพร้อมกับมัน หรือว่าเป็นเพราะการเลี้ยงดูประสบการณ์หรือ nurture กันแน่คะ
ครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่คุยกันมานานมาก สมัยก่อนก็มีแนวคิดอย่างจอห์นล็อกก็มองว่าเด็กเหมือนผ้าขาวเอ่อประสบการณ์ต่างๆ จะมาเขียนลงไป หรืออย่างรุสโซก็เชื่อว่าจริง ๆ แล้วธรรมชาติคนเราเนี่ยดีงามอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันนะครับ เรามองว่ามันไม่ใช่แบบขาวกับดำหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง จริง ๆ แล้วมันคือปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างทั้งสองอย่างนี้ครับ ทั้ง nature และ nurture มันส่งผลต่อพัฒนาการเราทั้งคู่ และสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าพัฒนาการเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายโตขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกี่ยวพันกันหลักๆ เลยคือ สี่ ด้าน ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ แล้วก็สังคม สี่ ด้านนี้มันไปด้วยกันตลอด
อ๋อ สี่ด้านนี้มันทำงานเชื่อมกันตลอดเวลาเลยเหรอคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะว่ามันเชื่อมกันยังไง
ได้ครับได้เลย ลองนึกถึงช่วงเอ่อวัยเด็กตอนต้นก็ได้รับประมาณ สอง ขวบถึง หก ขวบ ช่วงนี้เราจะเห็นเลยว่าพัฒนาการด้านภาษา หรือก็คือด้านสติปัญญาเนี่ยไปเร็วมาก เด็กเริ่มพูดเริ่มคุยรู้เรื่องขึ้นเยอะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันพอเขาเริ่มไปเล่นกับเพื่อน เขาก็เรียนรู้เรื่องกฎกติกาทางสังคม แบ่งของรอคอย อันนี้ก็คือด้านสังคมใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดเล่น ๆ กันแล้วมีขัดใจไม่ได้อย่างใจ จากที่เคยอาจจะร้องไห้โวยวายอย่างเดียว เขาก็ค่อยๆ เรียนรู้วิธีจัดการกับอารมณ์ตัวเอง อันนี้ก็ด้านอารมณ์ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันพัฒนาไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็ส่งผลถึงกันหมดเลย
โห จริงด้วยค่ะ เข้าใจเลยมันเชื่อมกันหมดจริง ๆ ด้วย แล้วที่นักจิตวิทยาหลาย ๆ ท่านพูดถึงเรื่องลำดับขั้น หรือช่วงวัยที่มีลักษณะเฉพาะของมัน อันนี้มันเป็นยังไงเหรอคะ อย่างทฤษฎีของอีริกเอริกเซนที่บอกว่าแต่ละวัยมีโจทย์ท้าทายสำคัญ อย่างวัยทารกแรกเกิดถึง หนึ่ง ปี มีโจทย์เรื่องเออความไว้วางใจกับความไม่ไว้วางใจ ทำไมขั้นนี้มันถึงดูสำคัญจังเลยคะ
ใช่ครับ trust versus mistrust คือมันเป็นรากฐานแรกสุดเลยครับ ถ้าในช่วงขวบปีแรกเนี่ยทารกได้รับการตอบสนองความต้องการอย่างสม่ำเสมอ ได้รับความรักความเอาใจใส่ที่ดี เขาก็จะเรียนรู้ที่จะไว้วางใจโลกใบนี้ แล้วก็ผู้คนรอบข้าง
อ๋อค่ะ
ซึ่งความรู้สึกไว้วางใจเนี้ยแหละครับ มันจะส่งผลไปถึงมุมมองที่เขามีต่อโลกในแง่ดี ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นต่อไปในอนาคต แต่ในทางกลับกัน ถ้าเขาไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีพอ หรือถูกทอดทิ้ง เขาก็อาจจะพัฒนาความรู้สึกไม่ไว้วางใจขึ้นมา ซึ่งมันก็จะเป็นอุปสรรคในพัฒนาการขั้นต่อๆไปได้ครับ
โหเป็นฐานที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ด้วยค่ะ งั้นถ้าเปลี่ยนมุมมองมาที่เรื่องความคิดบ้าง อย่างของฌองเพียเจที่เน้นเรื่องพัฒนาการทางสติปัญญา พอเข้าสู่วัยรุ่น เห็นบอกว่ามีความคิดแบบใหม่เกิดขึ้น ที่เรียกว่าการคิดแบบเป็นทางการหรือ formal operational stage อันนี้มันต่างจากตอนเด็ก ๆ ยังไงคะ
ครับ อันนี้ต่างกันชัดเจนเลยครับ ตอนเด็กๆ เนี่ย การคิดส่วนใหญ่จะยึดอยู่กับสิ่งที่จับต้องได้ มองเห็นได้ เป็นรูปธรรม แต่พอเข้าสู่ขั้น formal operational ในช่วงวัยรุ่น ความสามารถใหม่ที่เกิดขึ้นคือ การคิดในเรื่องที่เป็นนามธรรม
นามธรรม
ใช่ครับ เรื่องที่จับต้องไม่ได้โดยตรง อย่างเช่น ความยุติธรรม ความรัก อุดมการณ์ความดีความชั่วอะไรแบบนี้ แล้วก็สามารถคิดเชิงเหตุผลได้เป็นระบบมากขึ้นเยอะเลย สามารถตั้งสมมติฐานแบบถ้า แล้วจะเป็นยังไง แล้วก็คิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ที่มันซับซ้อน หรือนอกเหนือจากสถานการณ์ตรงหน้าได้ ไม่ได้ยึดติดแค่กับรูปธรรมเหมือนเดิมแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือคิดอะไรที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลย แล้วพอพ้นช่วงวัยรุ่นไปแล้วนี่ พัฒนาการของเราก็ถือว่าจบหรือว่าหยุดแค่นั้นเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามันยังมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปอีก
โอ้ ไม่เลยครับ ไม่หยุดแค่นั้นแน่นอน อันนี้เป็นความเข้าใจที่สำคัญมากในมุมมองปัจจุบันเลยนะครับ ที่เราเรียกว่า lifespan perspective หรือมุมมองตลอดชีวิต
อ๋อ ตลอดชีวิต
ใช่ครับ คือเรามองว่าพัฒนาการเนี่ยเป็นกระบวนการที่มันต่อเนื่องไปตลอดชีวิตจริง ๆ ตั้งแต่เกิดจนตายเลย ไม่ว่าจะวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ตอนกลาง หรือเข้าสู่วัยชรา แต่ละช่วงวัยก็ยังคงมีการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ การปรับตัว แล้วก็มีความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นเสมอ อาจจะเป็นเรื่องการงาน การสร้างครอบครัว การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย หรือการค้นหาความหมายในชีวิตในแต่ละช่วงวัย มันมีอะไรให้พัฒนาได้ตลอดครับ
ฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กๆอย่างเดียว แล้วทีนี้การที่เราได้ทำความเข้าใจเรื่องจิตวิทยาพัฒนาการทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ยังไงได้บ้างคะ
ประโยชน์เยอะมากเลยครับ อย่างแรกเลย คือมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น เข้าใจว่าทำไมเราถึงมีความคิดแบบนี้ รู้สึกแบบนั้น หรือมีพฤติกรรมบางอย่าง มันอาจจะมีที่มาที่ไปจากประสบการณ์ในอดีต หรือพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยของเราเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็แน่นอนมันช่วยให้เราเข้าใจ คนอื่นรอบตัวเราได้ดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน เพื่อนร่วมงาน พ่อแม่หรือว่าคู่ชีวิต พอเราเข้าใจว่าคนที่อยู่ในวัยต่างๆ เขากำลังเผชิญกับอะไร มีพัฒนาการด้านไหนที่สำคัญ มันก็จะช่วยลดความขัดแย้ง ช่วยให้เราสื่อสารกันได้ดีขึ้น ปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะนำไปสู่การส่งเสริมพัฒนาการของคนที่เรารัก หรือแม้แต่พัฒนาคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราและสังคมได้เลยครับ
สรุปได้ว่าจิตวิทยาพัฒนาการนี่ก็เหมือนกับเป็นแผนที่คร่าวๆนะคะ ที่ช่วยให้เราเห็นเส้นทางการเดินทางของชีวิตคนเรา ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งแล้วก็ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ในทุกๆด้านเลย ทั้งร่างกาย ความคิด อารมณ์ สังคมตลอดอายุขัยของเรา
ถูกต้องครับ เป็นการเดินทางที่น่าอัศจรรย์จริง ๆ และในเมื่อเราคุยกันมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วเรารู้ว่าพัฒนาการคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดไม่ได้หยุดนิ่ง คำถามสุดท้ายที่อาจจะอยากฝากให้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับ ก็คือ มีอะไรบ้างไหมที่เราสามารถเรียนรู้ ปรับปรุง หรืออาจจะเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะช่วยสร้างเส้นทางพัฒนาการที่ดีขึ้นสำหรับตัวเราเอง ในอนาคต ไม่ว่าตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่ หรืออยู่ในช่วงวัยไหนก็ตามครับ